สวัสดีครับวันนี้หนูมาแคมปิ้งค่ะ
มาแคมปิ้งครับ ไป ไหน อุปกรณ์ของเราอยู่ไหนกระเป๋าเราอยู่ไหน
นี่
อันนั้นตุ๊กตาไหนกระเป๋าเราอยู่ไหน วันนี้พาเด็กน้อยมาแคมปิ้งค่ะ ก่อนกลับไทยนะคะ น้องภูมินกลับไทยวันที่4ค่ะ แม่นกก็เลยจะพามาแคมปิ้ง ปิ้งย่างกินกันที่ ถ้าบ้านเราก็เรียกประมาณโฮมสเตย์ค่ะ น้องภูมินน้องภูมินเข้าไปก่อนครับ น่าอยู่มากค่ะ
그리고 요거 이불 세트. 이불 세트. 그리고 수건.
ที่นอนมีชั้น2กับชั้น1นะคะ
ไปเล่นน้ำก่อนนะครับ
ไปเล่นน้ำก่อนนะครับ
นี่น้องทำไมไม่เล่นกับหนูอ่ะ ไปเล่นน้ำก่อนนะครับ
มาถึงก็เล่นน้ำเลยครับ น้ำอุ่นไหมลูก
อุ่นน้ำอุ่นครับ พญานาค
สนุกสนานกันใหญ่เลยครับ อากาศที่เกาหลีตอนนี้ประมาณ 20 องศาค่ะ ประมาณ 20 องศานะคะ แต่ว่าระบบน้ำอุ่นนะคะ เด็กๆก็เลยไม่หนาวจ้า
วิธีการ มุดน้ำลงไปใช่ไหม มันจะได้แบบอยู่นานๆขึ้น ให้เราจะหายใจเข้าหายใจออก และจากนั้นก็ปิดจมูก เมื่อถึงน้ำให้เราปล่อยจมูกเลยนะ แล้วก็ห้ามเงยหน้า เพราะมันอาจจะให้น้ำมันเข้าไปในจมูก
โอเค
ดูนะดูนะ นานขึ้นไหมแต่ถ้าหนูไม่หายใจเลย
โอเคไหม
จะเป็นยังไง
เล่นน้ำตั้งแต่มาถึงตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นจากน้ำเลยครับ
ไม่ต้องนะ ความเจ็บปวดได้หายไปหมดแล้ว
3 ชั่วโมงครับในการเล่นน้ำ เตรียมอาหารไว้ให้เด็กๆค่ะ พร้อมแล้ว แคมปิ้งเล็กๆของเรา อุ้ย อุ้ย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  มานี่ ครับ
เอาไปลงเซรั่มมาไหมครีมอ่ะ
ครีมทาหน้าในกระเป๋าพี่มีอันเดียวโดนมือสวัสดีครับนะเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้น้องภูมินเล่นน้ำกับแม่นกครับเราเล่นที่ไหนนะลูก
อะไร
เล่นที่ไหนนี่ประเทศอะไร
ประเทศเกาหลีครับ
ประเทศเกาหลีใต้ครับ
เที่ยวเสร็จแล้วกลับนะคะ
ไปเดินครับ กลับกัน บรรยากาศรอบๆนะคะน้องภูมินมาเที่ยว
หนาวมากๆเลย
อากาศดีมากเลย18องศา
กำลังดีครับ
กำลังดีครับ
ที่ประเทศไทย40 องศาเลย
ประเทศไทย40องศาครับเกาหลีอากาศดีมากเลยครับ กลับแล้วนะครับบอกสิลูก
พอแล้วนะครับ
บ๊ายบายด้วย หนาวเหรอ อากาศรอบๆค่ะอากาศดีมากเลย ขนาดแดดออกยังหนาวอ่ะคิดดูดิไป กลับบ้านกันครับ เที่ยวเสร็จแล้วก็กลับบ้าน กลับแล้วนะครับน้องภูมินบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
กลับแล้วนะครับ กลับบ้านกัน เข้าอุโมงค์กันครับ